สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ทุ่งนาของเรานะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้เราก็ไม่มีอะไรมากนะคะ แค่จะมารีวิวห้องน้ำนะคะ ทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็นห้องน้ำของเรานะคะ ทุกคนค่ะทุกคนค่ะดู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 ซูมดูใกล้ๆเลยนะจ๊ะห้องน้ำก็คือว่าล็อกไว้นะคะ ทุกคนมีไว้เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะคะ ทุกคนเวลาปวดขี้ตรงนี้ของตรงขี้ของเรานะคะ ตรงนี้คือตรงขี้ของเรา ตอนนี้แมงวันกำลังตอมตอมอยู่ไม่ใช่อะไรนะคะ ไม่ใช่อะไรนะคะ เพราะว่าเราไปขี้ใส่ทุกคนค่ะเนี่ย แมงวันกำลังตอมอยู่นะคะ ทุกคนค่ะ เออ ห้องน้ำเราจะไม่ใช้นะคะ เพราะว่าเราล็อกไว้นะคะ ทุกคนค่ะ สุดยอดไปเลย อันนี้ก็คือโอ่งแดงของเรานะคะ โอ่งแดงของเราก็จะประมาณนี้แหละทุกคนค่ะ อืม ฝนตกลงมาก็จะตกลงทางนี้นะคะ ตรงนี้เราก็จะทำการมัดอย่างดีนะคะ ทุกคนค่ะ เผื่อขี้หนูขี้เป็ดขี้ไก่ขี้กงขี้เกียมขี้ลงมาจะได้เป็นตัวกองอย่างดีนะคะ ทุกคนค่ะ นี่เลยค่ะ ท่านผู้ชม ก็จะประมาณนี้นะคะพี่ท่านผู้ชมค่ะ จบการรีวิวนะจ๊ะทุกคนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ